วันนี้จะพามาร้านโรตี ของเด็ดของปัตตานีนะคะ ตอนนี้ประมาณสามทุ่มกว่า ที่สามทุ่มนี่คือแบบว่า คนเขาก็จะมาร้านโรตีกันเนาะ แต่ว่าที่กรุงเทพจะมาร้านแบบ พวกผับพวกบาร์กัน เดี๋ยวลองไปดูทีเด็ดของแดหรือว่าพ่อค้าร้านนี้กันนะคะว่า จะทำโรตีหรือว่าชาชักออกมาเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยนั่งข้างหน้าร้านบรรยากาศดีมาก ตรงนี้นะคะ แพนไป นี่ป้อมทหารเลยจ้ะ เออ ตบเพื่ออะไรคะ ตบเพื่ออะไร
ทำให้มันนุ่มขึ้นครับ
อ่า ให้มันนุ่มขึ้น เออ ป๊าบป๊าบ นี่ทำโรตีอะไรเหรอคะ
โรตีปลาซาดีนครับ
ปลาซาดีน
ครับ
หรือโรตีปลากระป๋องเหรอคะ
ใช่ครับ
อุ้ยไม่เคยเห็นเลยอ่ะ อันนี้
เป็นสูตรของมาเลเซียแล้วก็
สูตรมาเลเซีย ใส่พริกในโรตีนี่คิดภาพไม่ออกว่าจะเป็นยังไง มีชาครับ ชาชักร้อน อืม มีท่าไหมคะ มีท่า เออ <laughs> จัดเตา จัดเตา ไปแล้ว ไปแล้ว ปลากระป๋องเรา โอ้โห โอ้โห สวยมาก
ไม่กิน
เหลืองทอง เหลืองทอง เอาไว้ทำอาจารย์ด้วยกินกับ โรตีทูน่า มีเคล็ดลับไหมคะ ทำให้อร่อย
รับ
ทำโรตีให้อร่อย มี มี
ใส่ใจ ขั้นตอนสุดท้ายครับ
<laughs> คลาสสิกมาก ใส่ใจนะคะ เสร็จแล้วจ้า finish product เหลือหั่นเหลือหั่นโอ้ย ฟ้าบ เอ้ย พร้อมเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟโต๊ะข้างๆไม่ให้ของเรา โอเคค่ะ กินเลยค่ะ
จ้ะ
ขอรีวิวด้วยค่ะ
<chuckles> อร่อยแน่นอนนะ
อ่ะชิมค่ะกะชิม อะไร สั่งประจำอะสั่งประจำ
หมุนเวียนกันบ้าง แต่ไม่ประจำเพราะอร่อยหลายเมนู
อืมน่าอร่อย นี่นะครับ โรตีกรอบอันนี้ของเรานะคะ
ใช่
<laughs> นี่แบร์เขาโปรไฟล์ไม่ธรรมดานะ เคยทำอยู่ที่ไหนคะ
เคยทำอยู่ที่โรงแรม ซี เอส ครับ
อยู่ ซี เอส นะคะ กี่ปีแล้วคะ
สิบสี่ปีครับ
สิบสี่ปี แล้วออกมาทำเองกี่ปีแล้วคะ
ออกมาทำเองประมาณสามปีกว่า
สามปีกว่า นี่ โอ้โห ไม่เบานะคะ นี่มี ดาราทั้งหลาย กระทบไหล่มิตรทองระยะด้วยเด้อ โน้ตอุดมด้วย
ของส้ม
นี่กะบอกว่าแก้วนี้อยู่ถึงตีสองนะคะ ใช่ไหม
ไปถึงตีสามก็ได้
ตีสาม กล้องของใครกล้องของกูนะคะ กล้อง ชนจ้า ชาชักร้อนเมื่อกี้แอบกินไปแล้ว หืมกรอบมากแผ่นเขาจะแบบบางๆอ่ะ บางๆ ลืมปิดคลิป อ่ะ ให้แม่ฝากร้านหน่อยค่ะ
ครับยังไงก็ฝากร้านด้วยนะครับ
อยู่ไหนคะ อยู่ไหน
อ่าอยู่ถนนรามโกมุตนะครับ อยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันเอสโซ่ครับผม
รับ เอสโซอยู่ตรงข้ามเนาะ
ครับ
นี่นะคะ อยู่ตรงข้ามปั๊มเอสโซ บ๊ายบาย
ครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้กดกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ยินดีต้อนรับครับ
เย้